โอ้โห วันนี้บัตเตอร์เล่นกับพี่คุณนะครับ
ส่งของ หนูมาส่งของ
ขอบคุณครับ โอ้โหบ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้โห1 วันพันเหตุการณ์อร่อยไหมคะ บัตเตอร์กินข้าวกับปลาทู บ๊ายบาย วันนี้รีวิวคุณยายนะคะ อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ ก็คุณยายให้กินยาเป็นยาลดกรดยาเคลือบกระเพาะนะคะ กินไปแล้ว2 เม็ด ก็กินข้าวอ่อนๆนะคะ กินข้าวต้ม แล้วก็ให้กินไข่ท็อปปิ้งเป็นไข่เค็มนะคะ นิดหน่อยแล้วก็ เมื่อสักครู่ลองกินปลาทูไปนะคะ กินได้2 คำเล็กๆนะคะ พอให้อยู่ท้องเนาะ ก็วันนี้คุณยายสดชื่นกว่าเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานอ้วก วันนี้ไม่อ้วก วันนี้ถ่ายไปแล้วค่ะ ลำไส้น่าจะดีขึ้น เมื่อวานคุณหมอบอกว่า นะคะ คุณยายไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะ เมื่อปี 58 เนี่ยก็คือคุณยายเคยเป็นมะเร็งที่ปากมดลูกผ่าตัดออกไปแล้ว วันนี้ก็เลยเมื่อวานก็เลยไปที่โรงพยาบาลศูนย์มะเร็งอุบลนะคะ คุณหมอก็ตรวจให้อย่างละเอียดขึ้นขาอย่างแล้วก็ เช็คนะคะทั้งหมดเลย คุณหมอก็ตรวจเช็คเอ็กซเรย์นะคะ แล้วก็ คุณยายหายใจแบบสั้นๆ คุณหมอก็เลย ดูหัวใจให้นะคะ สแกนหัวใจให้ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ ที่สำคัญก็คือมะเร็งไม่กลับมานะคะ ไม่กลับมา คุณยายก็โอเค ที่ปวดหลังแล้วก็ ปวดท้องนะคะ คุณหมอ อนุมานว่าน่าจะเป็นลำไส้แหละต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลอำนาจที่แผนกศัลยกรรมอีกทีอันนี้ เพราะว่าคุณหมอที่มะเร็งนะคะ ก็จะตรวจเฉพาะทางก็คือจะเฉพาะ จะเป็น มะเร็งปากมดลูกเท่านั้น ส่วนลำไส้นี้คุณหมอแนะนำให้ไปที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญแผนกศัลยกรรมให้เช็คอีกทีหนึ่งนะคะ อาจจะต้องส่องกล้องหรือยังไง ก็ได้ยามาจากโรงพยาบาลศูนย์มะเร็ง เยอะมากนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นยาเกี่ยวกับลำไส้ยาโรคกระเพาะ เพราะว่าคุณยายอ้วกนะคะ คุณหมอให้ยามาเยอะเลย เมื่อวานคุณยายก็ไปรักษาที่ศูนย์มะเร็งก็เป็นการรักษาฟรีใช้สิทธิ์นะคะ ขอบพระคุณคุณหมอนะคะ คุณหมอดูแลดีมากๆ พยาบาลทุกท่านนะคะ ดูแลคุณยายดีมากเลย ดูแลคนไข้ทุกคนดีมาก ยิ้มแย้มแจ่มใส แนะนำเลยค่ะ ใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียงจังหวัดนะคะ อุบลราชธานี โรงพยาบาลศูนย์มะเร็งบริการดีมาก ดูแล คนป่วยคนไข้ที่เป็นมะเร็งนะคะ หรือว่ากำลังจะเข้ามาตรวจเป็นคนไข้ใหม่ก็ ให้บริการดีแนะนำดีมากค่ะ อันนี้ก็อัปเดตคุณยายคร่าวๆนะคะ เมื่อวานนี่ค่ะ เมื่อวานนี้คิวไปด้วยเหรอครับมารีวิวหน่อยครับว่าเมื่อวานคุณยายเป็นยังไงอาการเหนื่อย
ครับ
นอน ไปดูคุณยายซิวันนี้อาการคุณยายดีขึ้นไหมคุณยายนอนไม่ต้องไปกวนเด้อ คุณยายนอน อย่าไปกวนอย่าไปกวนโอเค หน้าตาสดใสวันนี้มันเมื่อคืนไม่อ้วกค่ะ
นี่
สกอร์เมื่อคืนเท่าไหร่คะ
2233
ไม่ใช่ค่ะสกอร์วงค่ะเมื่อคืน
อ๋อ
กรอเท่าไหร่คะ
90
เสือพวกเสือไม่มีลาย
เดี๋ยวเสือจะไปเติมลายอยู่
เนี่ยเดี๋ยวก็โดนเอาคืนอ่ะเดี๋ยวมึงโดน <laughs> โอเคปิดคลิปให้จ๋าก่อน พบกับ
อ่า สองยูทูบ
ฝากอะไร
ฝากติดตามน้อง
บัตเตอร์
บัตเตอร์
ที่ YouTube ช่อง YouTube
ที่ YouTube
บัตจอมแล่นคร
วัดจอมแล่นครับ
ับมีพี่ๆมาอยู่ในคลิปเยอะแยะเลย บ๊ายบายชกุล